วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรี สำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม พร้อมด้วยคณะทำงานระบบ Learn to Earn ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม เป็นวิทยากรให้ความรู้การใช้งานระบบตลาดออนไลน์ e-market แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ให้มีความรู้ความเข้าใจถึงกระบวนการ ขั้นตอนการลงทะเบียน การเข้าใช้ระบบ การเพิ่มสินค้า การซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเป็นการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อมีงานทำ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน ด้วยระบบ Learn to Earn สร้างความตระหนักเกี่ยวกับโอกาส ในการทำตลาดออนไลน์ ตลอดจนสร้างเครือข่ายและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ที่เน้นการพัฒนาทักษะดิจิทัล การเรียนรู้ตลอดชีวิต การส่งเสริมการเป็น Entrepreneur และการเชื่อมโยงการศึกษากับตลาดแรงงาน โดยประชุมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting และถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook YouTube SSK สาม Channel ณ สถานีทีวีดิจิทัล SSK สาม Channel สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม